ผมจะมีคำถาม ก๊าขายอะหยัง ตี้ใจ๊สมองตี้สุด
ใจ๊ เจอ ใจ้ ก๊าขายอะหยังตี้ใจ๊สมองนักตี้สุด อีกอะ เอาใหม่ เริ่มใหม่ ผมจะมีคำถาม เอา
ผมจะมีคำถามนะครับ ก๊าขายอะหยังตี้ใจ๊สมองนักตี้สุด
อ๋อ บ่ได้ ใค่หัวต้องนักกว่านี้แหม ใค่หัวนี่ต้องเอาใส่อารมณ์เลยอะ ใค่หัวสุดๆ เลยอะ เอา
ก๊าขายอะหยังตี้ใจ๊สมองนักตี้สุด <laughs>
อ้าว แล้วคุณฮู้ก่อว่าก๊าขายอะหยัง บอกหื้อ FC ทุกคนนะ
แอปอ่องอ
<laughs> แต๊ก่อบ่เล่น
โห แต๊ก่ะ
ใจ๊สมองนักอะ
ใจ๊ก่ะ
อ๋อ
แอปอ่องอมันก็ต้องใจ๊สมองอะ แอปอ่องอหมูอะ
บ่ใจ้เอาเพี้ยหมูหั้น บ่ใจ้ก่ะ เอาขี้หูหมูหั้น บ่ใจ้ก่ะ
ใจ้
แม่นละก่ะ
หมู
บ่ใจ้ แล้วเปิ้นใจ๊หยังแต๊ คำตอบคือ
สมองหมู
อ๋อ สมองหมู สมองหมู อี้ก็ใจ๊ได้ อี้สมองลุงชัยโอเคอ่ะ
โอ้
ได้ก่อ
ได้ก่ะ
คำถามมันหลายเนอะ